สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องบ้านของนัทนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาทำอาหารเหนือนะคะ แกงถั่วฝักยาวใส่เห็ดนางรมสดใส่ปลาแห้งนะคะ เป็นปลานิลแห้งนะคะ ผักที่ใช้ก็จะมีถั่วฝักยาว เห็ดนางรมสดนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กอย่างละหนึ่งกำมือนะคะ พริกแห้งห้าเม็ดนะคะ กะปิหนึ่งช้อนชา กระเทียมและหอมแดงอย่างละหนึ่งหัวเล็กนะคะ ปลาแห้งวันนี้เป็นปลานิลแห้งนะคะ ปกติเคยใช้แต่ปลาช่อน ปลากดนะคะ ปลากดแก้ว เจอปลานิลแห้งก็เลยลองเอามาแกงนะคะ ล้างก่อนนะคะ เพราะว่าแม่น้องจะใช้น้ำต้มปลาแห้งเป็นน้ำแกงนะคะ เราต้องล้างปลาแห้งก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ หนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็แม่น้องก็ใส่ปลาแห้งลงไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้ปลาแห้งเปื่อยนะคะ เพื่อจะได้มาแกะก้างง่ายขึ้นนะคะ ปลานิลแห้งก็เป็นปลาที่มีเนื้อเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างผักนะคะล้างสักสองสามน้ำนะคะจนสะอาดเสร็จแล้วก็จะมาเด็ดถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็เตรียมผักอย่างอื่นนะคะเตรียมผักเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตำน้ำพริกนะคะ พริกห้าเม็ดนะคะ เผ็ดพอดี กระเทียม หอมแดง กะปิหนึ่งช้อนชานะคะ แม่น้องก็จะเอาน้ำต้มปลาแห้งมากรองก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปหนึ่งถ้วยนะคะ เอาเห็ดนางรมสดไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดสุกสุกช้านะคะ มันจะมันเหนียวนะคะ ต้องเอาไปเอาเห็ดไปต้มก่อน ระหว่างที่รอเห็ดสุกก็มาแกะเนื้อปลาแห้งนะคะ พอเห็ดสุกแล้วแม่น้องก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ ปรุงด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งทับสี่ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็เอาถั่วฝักยาวลงไปก่อนนะคะ ถั่วฝักยาวก็จะมีสีเขียวน่ากินนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือก่อนนะคะ พอถั่วฝักยาวสุกนะคะ แม่น้องก็จะใส่มะเขือเทศ ชะอม ใบชะพลูนะคะ ถ้าอยากให้แกงมีกลิ่นหอมก็เพิ่มผักชีฝรั่งเข้าไปนะคะ แม่น้องลืมซื้อนะคะ จะทำให้แกงถั่วฝักยาวหอมมาก เสร็จแล้วตามด้วยเนื้อปลาแห้งที่แกะแล้วนะคะ เป็นแกงถั่วน้ำขลุกขลิกนะคะ เป็นอาหารของคนภาคเหนือนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดดู กดติดตาม ช่องบ้านของนัทของแม่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เมนูนี้